สวัสดีค่ะ ชื่อสุณัฐชา ชนูนันท์นะคะ กบค่ะ ก็วันนี้ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ได้มีโอกาสมาแบ่งปันเรื่องราวการรู้จักพระเจ้านะคะ ปัจจุบันข้าพเจ้าก็รู้จักพระเจ้าได้ประมาณ 16 ปีกว่าๆแล้วนะคะ การมารู้จักพระเจ้าของข้าพเจ้านะคะ ก็คือโดยเริ่มต้นจากเมื่อ ข้าพเจ้านะคะเรียนจบม.6 ที่ต่างจังหวัดนะคะก็มีโอกาสได้เข้ามาเรียนในกรุงเทพนะคะ ซึ่งก็คือมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ ในวันที่ข้าพเจ้ามาสมัครเรียนนะคะ ก็จะมีรุ่นพี่นะคะที่มหาวิทยาลัยมา เข้ามาหาแล้วก็มาแนะนำการกรอกเอกสาร การแนะนำคณะต่างๆ การแนะนำการทำกิจกรรมการเรียนในมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งครั้งนั้นข้าพเจ้าก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีเราก็มีรุ่นพี่แนะนำเพราะว่าเราก็ใหม่สำหรับกรุงเทพใหม่สำหรับการที่จะเป็น เด็กเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยนะคะ และหลังจากนั้นพี่เขาก็ได้เล่าเรื่องราวของพระเจ้า ประกาศเรื่องราวของพระเจ้าให้ ข้าพเจ้าฟังนะคะ ซึ่งจริงๆมันก็คือเป็นเรื่องใหม่ที่ข้าพเจ้าอาจจะไม่เคยได้ยิน ได้ฟังที่มันลักษณะลงลึกมากยิ่งขึ้น เราอาจจะเคยอ่านหนังสือเคยดูผ่านทีวี แต่ก็คือเพียงแค่ผ่านๆนะคะ แต่ว่าในวันนั้นข้าพเจ้าก็ มีโอกาสได้รับฟังข้อมูลที่เยอะขึ้น เมื่อข้าพเจ้านึกย้อนกลับไปนะคะ ข้าพเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่ ข้าพเจ้าเปิดใจในการรับฟัง ไม่ได้ปฏิเสธ แล้วก็ อยากจะรู้จักกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้น ก่อนมาเชื่อข้าพเจ้าอาจจะเป็น เด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งที่อยากจะหาประสบการณ์ในการเรียนในการทำสิ่งต่างๆนะคะ บางทีเราจะไม่ รู้จักตัวเองว่าเราอาจจะมีลักษณะนิสัยอย่างไร เราก็เป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่ ชอบความสนุกสนานพูดคุยเฮฮากับเพื่อนใช่ไหมคะ อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นด้วยที่เพราะว่าข้าพเจ้า เป็นลูกสาวคนเดียว แล้วก็เป็นลูกสาวคนเล็กด้วย มีพี่ชาย4คนนะคะ ซึ่งข้าพเจ้าก็ไม่ได้รู้ตัวหรอกว่าข้าพเจ้าเป็นคนเอาแต่ใจหรือว่า <laughs> มีความเป็นตัวเองสูงมากอะไรเงี้ย ซึ่ง มีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่ ข้าพเจ้าอยู่กับพี่ชายแล้วเกิดความไม่เข้าใจกันทะเลาะกัน ข้าพเจ้าถึงกับขว้างแก้ว แตกลงพื้นใส่พี่ชายเลยอะไรเงี้ย ซึ่ง มันก็คือความ ใจร้อนอารมณ์ร้อนค่ะหลังจากที่ข้าพเจ้าได้มาเชื่อพระเจ้าแล้วนะคะพระเจ้าเปลี่ยนแปลงข้าพเจ้าอย่างมาก พระเจ้าทำให้ข้าพเจ้าเป็น คนที่ใจเย็นมากยิ่งขึ้นมีจิตใจที่ อ่อนโยนสุภาพอ่อนน้อมทำให้ข้าพเจ้ามีความ ถ่อมใจมีความรักความปรารถนาดีกับผู้อื่นมากยิ่งขึ้นแม้บางครั้งเราอาจจะได้รับการปฏิบัติที่ไม่ดีไม่ถูกต้องเรามีความคิดที่ว่าเรา จะไม่ตอบแทนการร้ายด้วยการร้ายแต่เรามีความหวังดีกับผู้อื่นด้วยซ้ำไปข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเปลี่ยนแปลงพระเจ้าให้ความรักที่เต็มล้นในชีวิตของข้าพเจ้านะคะ อยากขอบคุณพระเจ้าสำหรับการมารู้จักพระเจ้าสำหรับตลอดทุกปีที่เดินติดตามพระเจ้ามานะคะเมื่อข้าพเจ้านึกย้อนกลับไป ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเลือกข้าพเจ้าให้มารู้จัก กับพระองค์นะคะเลือกข้าพเจ้าให้มาเป็นลูกของพระองค์ ได้เดินติดตามพระองค์ได้ สัมผัสกับความรักของพระองค์เป็นสิ่งที่มีค่ามีคุณค่ามากข้าพเจ้ามีพระองค์คือเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดในชีวิตแล้วข้าพเจ้า ขอบคุณรุ่นพี่ที่ประกาศเรื่องราวของ พระเจ้าให้ข้าพเจ้าฟังนะคะขอบคุณพระเจ้าที่ใช้ชีวิตของข้าพเจ้าในการรับใช้นะคะเช่นข้าพเจ้ามีโอกาสได้อยู่ในทีมนมัสการได้นำนมัสการได้เป็นคอรัส ได้ทำกิจกรรมมากมายร่วมกับพี่น้องในคริสตจักร ได้ขยายใจขยายชีวิตในการรับใช้ในการทำสิ่งต่างๆมากมายซึ่งมันมีคุณค่ากับผู้คนกับพี่น้องกับคริสตจักรมันเป็นสิ่งที่ดีที่ข้าพเจ้ามีโอกาสได้ทำ และข้าพเจ้าก็คิดว่าชีวิตเรามันไม่ใช่แค่ การทำงานทานอาหารกลับบ้านหรืออยู่ในกรอบ เล็กๆน้อยๆทั่วไปแต่ชีวิตที่มีคุณค่าคือ การได้รับใช้พระเจ้าการขยายชีวิตของเราออกการมีชีวิตที่กระทบต่อชีวิตให้ สังคมมันน่าอยู่ให้เห็น การเจริญเติบโตในด้านต่างๆมากยิ่งขึ้น ข้าพเจ้าอยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะหรือว่าผู้ที่มาคริสตจักรเป็นครั้งแรกนะคะถ้ามี คนที่ไปประกาศเรื่องราวของพระเจ้าให้ท่านฟังนะคะนั่นหมายความว่าเขารักท่านเขาปรารถนาดีต่อท่านอยากให้ท่าน ได้ยินได้ฟังข่าวประเสริฐที่ดีที่สุดนะคะก็อยากจะให้ท่านเปิดใจและ พอเวลาผ่านไปท่านจะนึกย้อนกลับไปว่าอยากจะขอบคุณพระเจ้าเหมือนกับที่พระเจ้า ได้ขอบคุณพระเจ้าอยู่เสมอตลอดชีวิตตลอดการเดินติดตามพระเจ้าของข้าพเจ้าเองนะคะ และข้าพเจ้าอยากจะขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงดูแลครอบครัวพ่อแม่สามีหรือว่าทุกคนที่ข้าพเจ้ารักขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรมากมายที่ เกินความคิดเกินความคาดหมายขอบคุณพระเจ้าที่ พระเจ้าสอนทุกสิ่งทุกอย่างให้ข้าพเจ้าอดทนรอคอยจนในที่สุดข้าพเจ้าก็เกิดความสำเร็จหลายอย่างโดยพระคุณของพระเจ้านะคะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ขอหัวใจที่เหมือนพระทัย ขอหัวใจที่เหมือนพระทัย พระ